สวัสดีครับมาดูแนวทางของจีนนะครับ จีนนี่จะเป็นชุดของ สอง ตัวบนนะครับรูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ เลขอ้างอิงของจีนตอนนี้ผมขยายมาใช้เลขชุดที่ หก เหมือนกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับตัดไปแค่สองตัวท้ายพอนะครับ แล้วก็มันมี สอง รอบคือเช้าบ่ายนะครับ ก็เบิ้ลทบนะครับ จีนนะครับ จีนลงไว้ในไลน์กลุ่มแล้วเหมือนกันนะครับ จีนที่ สิบเก้า คือวันจันทร์นะครับ สอง ตัวบนนะครับ เลขชุดที่ หก เลข แปดหก นะครับ รูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวคำว่ารูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวคือ แปดสิบหก บวก ยี่สิบสี่ ได้ สิบ นะครับ แปดสิบหกลบยี่สิบสี่ ได้ หกสิบสอง นะครับ คือกดตั้งแต่ หก สอง หก สาม หก สี่ ไล่ไปถึง แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด ไปถึง เก้า เก้า ศูนย์ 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 หนึ่ง ไล่ไปถึง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ครบๆคือ สี่ สี่สิบเก้า ตัวนะครับ นี่นะครับ เลข แปด หก นะครับ ส่วนตอนกดในเว็บจริงบางท่านอาจจะเลือกสุ่มตัดทิ้งเอาเองได้บ้างนะครับ แต่ตัดแล้วอย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ ส่วนใน YouTube กับ Facebook ผมจะลงแบ่งปันเฉลี่ยไปวันจันทร์กับอังคารเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการตามทุกวันก็ในไลน์กลุ่มนะครับ ปีละหกร้อยบาทตามอ่านได้ทั้งปีนะครับ ก็มันมีสองรอบนะครับ เช้าถูกคือหยุดนะครับ เช้ามาถูกมาทบที่รอบบ่ายนะครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลของจีนจีนกันนะครับ นะครับ จีนของวันวันวันจันทร์นะครับ